สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาดูเทคนิคการติดตั้งลูกบิดประตูนะครับเราจะมาดูทั้งการเจาะ รูใส่ลูกบิดนะครับแล้วก็การติดตั้งลูกบิดแล้วก็การถอดนะครับเราจะมาดูให้ครบเลยนะครับเพื่อจะนำไปทำเป็นอาชีพได้นะครับเป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักได้นะครับสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้นะครับ เรามาดูขั้นตอน กันเลยนะครับลูกบิดที่เราซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบตัวโยกหรือแบบไหนก็ได้นะครับเป็นลูกบิดธรรมดาก็ได้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับนี่คือหัวสว่านที่เราซื้อมานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับตามร้านก็จะมีขายครับร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นเกลียวแล้วก็มี ชุดนี้ด้วยนะครับชุดหัวที่มันเจาะตรงเข้าตรง รูเล็กๆนะครับวันนี้จะมาดูกันนะครับว่าติดตั้งยังไงครับมาเริ่มจากยังไม่ได้เจาะเลยนะครับมาเริ่มการเจาะนะครับวัดก่อนนะครับ อันนี้ตรงนี้เราจะไม่ติดนะครับอันนี้มันสูงจากเมตรสูงจากพื้นดินขึ้นมาก็อยู่ที่ อันนี้100นะครับเนี่ยตรงนี้100นะครับแต่เราให้เลยขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันติดกระดุมตรงนี้นะครับ เราเจาะมันขึ้นมา100ที่100 108 109นะครับ108 109ก็ได้นะครับให้มันเกินขึ้นมาครับมันจะมาติดดูกตรงนี้นะครับ มันจะติดตรงนี้ระหว่างเดือยตรงนี้นะครับที่เราจะใส่ตรงข้อตรงนี้นะครับ เนี่ยให้มันเข้ามาที่6นะครับ6เซนนะครับ มาที่6เซนนะครับมันจะอยู่ระดับนี้นะครับอันนี้เป็นศูนย์กลางนะเราจะมาเจาะกันเลยนะครับมาวัดขั้นแรกก่อนอื่นก็ต้องมาวัดดูก่อนนะครับ ทำการฉีดก่อนนะครับฉีดให้มันเป็นรอย รอยก่อนนะครับฉีดให้มันตีเส้นให้ตรงก่อนนะครับ ความสูงของลูกบิดเนี่ยเราอาจจะเอาสูงเท่านี้ก็ได้หรือเท่านี้ก็ได้นะครับหรือเท่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับเราเอาตรงที่ว่าให้มันพอดีนะครับอย่าสูงมากอย่าต่ำมากนะครับติดดูกตรงนี้เขาจะไม่เอานะครับจะมาติดตรงเหล็ก ตรงตะปูตรงอะไรตรงนี้นะให้เลยขึ้นมาหน่อยทีนี้ก็ให้เราวัดเข้ามาที่6เซนนะครับที่6เซนนะครับ ให้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับก็คือตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ เราก็ทำการฉีดนะครับฉีดให้ตรงนะครับทำเป็นจุดศูนย์กลางก่อนนะครับ
แบบน้ำตรงบ่
ทีนี้เราตรงนี้จะเป็นจุดนะครับจุดศูนย์กลางที่เราจะเอาหัวสว่านเนี่ยเราจะเอาสว่านมาเจาะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมาเจาะตรงนี้ต่อนะครับเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับเราจะควานเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็ค่อยๆเข้าไปนะครับ ได้แล้วครับผู้ชมครับพอได้แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับจะสวยงามนะครับ มันก็จะเป็นรูนะครับเป็นรูนะครับเห็นไหมผู้ชมเราออกมาแล้วมันก็จะเข้า ที่เรา mark ไว้พอดีนะครับ ตรงเส้นตรงนี้นะครับ เส้นมาในแนวนี้นะครับที่ศูนย์กลางเราก็จะต่อเส้นนี้มานะครับต่อมานี้นะครับก็จะเจาะตรงนี้ให้ไปอยู่จุดศูนย์กลางนะครับ คือให้เรา นี่มันจะได้ทั้งหมดประตูนี้หนา3 เซนนะครับ3 เซนแบ่งครึ่งก็จะได้ 1.5 นะครับ ครึ่งนะครับก็คือทำการขีดตรงกลางก็ อย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับเราจะเอาสว่านหัวลงตรงนี้นะครับ ทำต่อเลยครับ เราจะใช้หัวสว่านที่มันเป็นดอก เล็กๆนะครับนี้นะครับดูกันเลยนะครับ
ตัวนี้หัวสว่านมาตรฐาน ตรงเอียง
มันจะแรงครับตีมือครับ ช่วยกันพยุงนะครับ
สวยครับ
โอเคครับเป็นรูที่สวยงามนะครับทีนี้เรา หลังจากเราเจาะเสร็จนะครับเศษออกนะครับให้เอาตะไบไม้นะครับมาขัดออกนะครับ เราก็จะมาทำรูต่อนะครับกระดาษทรายนี่จะทำให้ผิวของนี้สวยงามนะครับก็ ขัดทำความสะอาดนะครับหลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วนะครับเส้นที่เราเจาะก็จะอยู่ตรงศูนย์กลางพอดีนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นยังไม่รอดมาหมดนะครับนี่เห็นไหมครับเรายังไม่รอดมาหมดเราจะทำไอ้ตรงนี้ให้เป็นร่องเข้ามาเพื่อจะดันตัวนี้เข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ให้มันยื่นให้ตัวเดือยตรงนี้นะครับยื่นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อลูกบิดเราจะเข้าได้นะครับ ดูต่อเลยนะครับ ทำการ mark ก่อนนะครับ ให้เรา mark นะครับ mark ตรงนี้เสร็จก็ให้เจาะลงไปนิดหนึ่งแล้วก็เพื่อจะดันตัว นี้นะครับให้มันถอยหลังนะครับดันตัวนี้นะครับให้มันถอยเอาสิ่วนะครับทำตามร่องครับ ทำเป็นร่องมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะค่อยๆคว้านออกนะ ทำการคว้านออก ปิดเรื่อยๆทำการ ครับ ครับดูครับเราจะทำการให้มันเป็น หลุมอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะ เอาตัวนี้ครับนี่ครับเป็นหลุมลงมาอย่างนี้นะครับเราจะไล่รายละเอียดนะครับ ทีนี้เราก็มาลองใส่ดูนะครับ ตรงนี้มันก็จะนี่ตรงนี้ขอบมันจะฟิตนะครับเราจะเอาพื้นที่ตรงนี้เอานิดหนึ่งครับผู้ชมครับหลังจากนั้นเดือยมันก็จะพอเราทำร่องเสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสนิทลงมาแล้วเอาน็อตนะครับขันมาเพื่อให้มันดันเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะโผล่มาพอดีนะครับ ไอ้นี้นะครับจำไว้นะครับเป็นหลักเลยครับอันนี้มา จากหน้าขอบประตูนี้นะครับให้เราวัดมาเลยนะครับ6เซนติเมตรนะครับเนี่ยจากขอบหน้าประตูเนี้ย ให้วัดมาที่6เซนติเมตรนะครับถึงนี่นะครับแล้วก็ทำการผู้ชมดูครับ นี่ครับ จากขอบมานะครับให้เราวัดที่6เซนติเมตรนะครับนี่เห็นไหมครับเส้นเนี้ย นะครับ นี่เป็นหลักเลยนะครับว่า จากขอบนี้ลงมานะครับให้เราวัดที่6 เซนติเมตรคือนะครับสังเกตไหมครับผู้ชมเห็นไหมครับตรงเนี้ยที่มันบานๆเนี่ยครับ
หลักการก็
ถ้าเรามีประตูเราอยู่ด้านในของห้องนะครับให้เรานำตัวบานๆเนี่ยหันหน้าไปด้านนอกนะครับเห็นดูครับ อย่าผิดนะครับถ้าผิดมันก็จะเปิดไม่ได้ยากนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะไปชนแล้วมันก็จะวิ่งถอยเข้าไปนะครับ ทีนี้ เห็นไหมครับทีนี้เราก็จะมาขันน็อตตรงนี้นะครับขันน็อตตรงนี้แล้วก็มาใส่ลูกบิดนะครับอะไรนะครับดูต่อเลยนะครับ ดูขั้นตอนต่อเลยนะครับ นี่ครับก็คือจะเป็นลูกบิดแบบนี้แบบกลมนะครับหรือแบบ เป็นหัวโยกแบบนี้นะครับได้หมดนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะว่าการ ที่เราวัดค่าเข้ามาตรงที่6เซนเมื่อกี้นะครับมันจะพอดีกับลูกบิดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับส่วนมากที่เขาทำมานะครับจะพอดีกันเป๊ะเลยนะครับจะเป็นแบบโยกอย่างนี้นะครับ หรือแบบนี้นะครับแบบกลมๆอย่างนี้นะครับได้หมดทุกรุ่นนะครับ เราจะทำรูเหมือนกันหมดเลยเราแกะออกนะครับมันก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ ให้เรานำตัวนี้นะครับมานะครับ นำมาเลยครับนำมาจิ้ม ผู้ชมเห็นไหมครับอันนี้ด้านที่มีกุญแจนะครับ ด้านนี้มีกุญแจนะครับนี่ให้เรามาจิ้มตรงด้านที่ไม่มีที่เป็นตัวล็อกนี้นะครับนี่ด้านในนี่ เห็นไหม ให้เรามาจิ้มตรงนี้นะครับผู้ชมเห็นไหมตรงรูๆเนี่ยเราจิ้มมันจะถอยหลังลงไปนะครับ จะถอยหลังแล้วเราก็ดึงออกนะครับ ถอยลงไปก็ดึงนี่ดึงออกนะครับ มันจะมีปุ่มจิ้มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือปุ่มจิ้มของมันนะครับ เห็นไหมครับ ดึงออกนะครับ แล้วทีนี้เราก็หมุนออกนะครับก็มาทำการประกอบเลยนะครับ เราดูการติดตั้งต่อนะครับเราทำการสอดนะครับสอดเพื่อจะให้ตัว ผู้ชมดูนะครับเนี่ยสอดเพื่อจะให้ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวเนี้ยครับสอดเข้ามานะครับมันจะเข้าล็อกของมันพอดีนะครับ ตอบก่อนนะครับว่าเรา ทีนี้เราจะทำการ ตัวนี้มันยังไม่นิ่มไม่สนิทนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนนะผู้ชมเห็นไหมครับมันจะเข้ามาตรงเห็นไหมครับมันจะโยก ให้เราใส่แบบนี้เลยนะครับใส่เข้ามาอย่างนี้ครับการติดตั้งนะครับก็คือให้เราสอดเข้ามาแล้วก็ดันตัวนี้ เข้ามาช่วยหน่อยนะครับแล้วก็ดันเข้ามานะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เอาฝาที่อยู่ฝั่งหนึ่งนะครับมาปิดนะครับทำต่อเลยครับเราลองโยกดูนะครับนี้ใช้ได้นะครับเพราะมันเกาะกันแล้วนะครับพอเราดึงตัวนี้ตัวนี้ก็จะถอยเข้ามานะครับฝั่งกุญแจก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น ส่วนด้านในก็จะเป็นมือกดนะครับ ไว้กดนะครับไว้กดไว้หมุนนะครับ ทีนี้เสร็จสิ้นเราก็จะทำการปิดฝานะครับเอาฝาตัวนี้เข้าไปนะครับฝานี้เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีน็อตมานะครับนี่เราจะใส่น็อต2ตัวนะครับดูใส่น็อตก่อนนะครับน็อต หลังจากทำเสร็จสิ้นนะครับเราก็มาลอง test ดูนะครับ test ดูก่อนนะครับ นะครับเราก็ยกได้นะครับฝานี้ก็จะปิดนะครับ บางรุ่นก็จะใหญ่นะครับบางรุ่นก็จะเล็กนะครับฝานี้ก็จะอันนี้คือมันเกาะได้แน่นนะครับต่อไปนะครับเราจะมาใส่น็อตตรงนี้นะครับ ใส่น็อตตรงนี้นะครับน็อต2ตัวนี้นะครับอันนี้อย่าเพิ่งใส่น็อตนะให้ใส่ทีหลังหลังจากเราติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราใส่น็อตทีหลังนะครับทำต่อเลยนะครับ หลังจากเรา ทำการนี้เราก็มาประกอบต่อนะครับผู้ชมดูเขาก็จะฝานี้ครับฝานี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียวนะครับเราก็จะหมุนเข้าไปนะครับ เป็นฝาเป็นเกลียวนะครับเกลียว ใส่หมุนเข้าไปเลย ทีนี้ก็จะสวยงามนะครับเห็นไหมสนิทนะครับ ทีนี้ก็จะปิดตรงนั้นสนิทสวยงามแล้วก็ผู้ชมสังเกตนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีร่องนะครับ มีร่องแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ร่องแบบนี้นะครับ ร่องแบบนี้ให้ใส่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ร่องตรงนี้นะครับนี่ร่องตรงนี้นะครับให้เรามาใส่ตรงรูนี้นะครับเราจะเข้าไปอย่างนี้นะครับดูนะครับ มันจะเข้าไปตรงล็อกนี้พอดีนะครับดู ดูนะครับ เราก็จะดันเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนนิดนึงนะครับ ทีนี้มันได้แล้วนะครับมันจะล็อกอัตโนมัติครับนี่ร่องตรงนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่อยู่แล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้อยู่แล้วครับ ถ้าเราอยากเอาออกก็ให้เราทำการนะครับการจิ้มตรงนี้นะครับจิ้มเห็นไหมนี่จิ้มตรงนี้นะครับ จิ้ม ลงไปนะครับแล้วก็ดึง มันจะออกนะครับเห็นไหมครับออกแล้วครับเข้าก็ให้ทำการ ดันเข้าไปหมุนหน่อยหนึ่งก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับมันจะเข้าอัตโนมัติครับทีนี้ล็อกแล้วเห็นไหมครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ทำการมาติดตั้งตรงนี้ต่อเราก็จะใช้น็อตตัวดำนี้นะครับเข้ามานะครับให้เอาน็อตตัวดำนะครับน็อตที่มันมากับมันไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีนะครับมันจะเป็นหัว เอาน็อตตัวดำนี้มันจะคมนะครับจะคมมากนะครับไปซื้อมานะครับถุง 20-30 บาทก็มี10 บาทเขาขายนะครับเขาขายนะครับไขควงเรานี่นะครับยิงเข้าไปง่ายๆนะครับคม กินเนื้อมากง่าย เราก็ลองทดสอบดูนะครับเทสดูนะครับได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ลองโลกดูนะครับ ทดสอบดูนะครับ ปึ๊บแล้วก็ ได้นะครับ หลุดแน่นนะครับทีนี้ก็โยกดูนะครับดูตัวโยกครับนี่ดูดิ ทีนี้โยกดูนะครับได้นะครับผ่านนะครับทีนี้เราจะมาติดตั้งตรงนี้ต่อนะครับตรงขอบประตูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับให้เราทำการมาร์ค ตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมขอบนี้ครับแล้วก็
วันนั้นเราซื้อบานคู่มาเราไม่ใช่
ทีนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ เราจะติดตั้งตรงนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยเราจะติดตั้งตรงนี้นะเราจะเจาะรูเข้าตรงนี้นะครับดูเลยครับดูต่อนะครับ ทำการมาก่อน เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ทำการเจาะรูก่อนนะครับเจาะรู ทำการสกัดดักไว้ก่อนนะครับดักซ้ายดักบนดักล่างนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จมันก็จะเป็นร่องลงมาอย่างนี้นะครับเพื่อจะแต่ตัวดำๆนี่มีประโยชน์มันก็คือให้เรามาใส่อย่างนี้นะครับ ดักไว้เพื่ออะไรเพื่อให้มันดูสวยงามนะครับเพราะว่าเราจะมองไม่เห็นเนื้อไม้นะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะครับเราก็จะเอามาใส่นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับนี่ที่มันเป็นหยักๆเราจะใส่ด้านในตรงมุมนี้นะครับ ตรงมุมนี้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับตรงนี้เราก็งอเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ทำการขันน็อตเข้าไปเลย เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นนะครับตัวดำเราก็จะมาดักตรงเนื้อไม้ไว้นะครับจะดูได้สวยงาม ครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับเพื่อนๆก็นะครับ ทำตามขั้นตอนนี้นะครับทั้งขั้นตอนการเจาะการประกอบลูกบิดแล้วก็การสามขั้นตอนนี้นะครับง่ายๆครับ ไปเป็นอาชีพได้นะครับอาชีพหลักก็ได้นะครับ ดูแล้วว่าทำเป็นอาชีพได้นะครับเอาไปติดตั้งนะครับ ดูตามเทคนิคที่ในวิดีโอนี้นะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ครับหลักแสนนะครับ มีรายได้หลักแสนอย่างนี้วันนี้มาติดอยู่ที่5บานบ้านหลังนี้ก็ ค่าติดตั้งก็บานละ300 บาทก็5บานก็ 15,500นะครับวันนี้ก็ได้แล้วครับ ก็รับติดตั้งนะครับ ยังไงก็ทำเป็นอาชีพได้นะครับครับถ้าผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ด้านล่างด้วยนะครับกดถูกใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ แชร์ด้วยมีประโยชน์นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับจะมีคลิปใหม่ๆมานะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ